ครับ โอ้โหบันไดเขาสวยว่าแต่นี่ปุ่มอะไรอ่ะอืม ไม่เห็นมีอะไรเลยยกเว้นปุ่มนั้นอ่ะอืมอ่ะลองดูดู โอ้ สุดยอดมันมีอะไรซ่อนอยู่ใต้นี่กันนี่ อือ เฮ้ยสุดยอด นี่ <gasps> มันอะไรกันเนี่ยโอ้สุดยอด Amazing Thailand เฮ้ย โอ้โห ไหนดูซิสำรวจแป๊บ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ฐานลับนี่นะหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาออกออกออก โอ้ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ โอ้ยสำรวจสำรวจสำรวจไปโผล่ตรงไหนปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าเอ้า เฮ้ยนี่มันเป็นทางออกทางลับออกโอ้โห ว้าว ไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคก็ประมาณนี้อือ intro มา
One more. Yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมภูในช่องของ phuplays นะผมก็วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ตุ้ยไม่ใช่วันนี้ก็จะมาสอนสร้างกลไกนะผมประตูลับใต้บันไดอย่างนี้นะผมก็วิธีทำก็ไม่ได้ยากนะผมและก็ไม่ได้ง่ายนะผมทุกคนทำได้แน่นอนนะผมก็ ไอ item ไม่ได้อยู่ในกล่องอยู่ในตัวผมหมดแล้วนะผมก็ item ที่ใช้นะผมก็มีบล็อกสีทั้งหลายนะผมที่ที่จริงมันไม่ได้ใช้บล็อกเยอะขนาดนี้นะผมแต่ผมก็จะมาแยกให้ท่านผู้ชมดูนะผมว่าว่ามันมีมันมีหลายส่วนเนาะที่มันต้องทำเนาะก็ ประมาณนี้นะผมแล้วก็มีอ่าที่สำคัญก็มี redstone dust นะผม sticky piston แล้วก็ปุ่มนะผมปุ่มนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะผมแล้วก็ redstone torch นะผมแล้วก็มี redstone repeater นะผม block of glass นี่ก็มากันพลาดเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มี block of redstone บันไดแล้วก็พื้นแล้วแต่สีท่านผู้ชมจะเลือกนะผมสองอย่างนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเอาเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะผมว่าเราใช้พื้นที่ประมาณไหนนะผมก็ นี่นะผมก็อันนี้ผมจะทำพื้นที่เอาไว้นะเพราะว่าผมจะสร้างบนดินไงให้ท่านผู้ชมดูแต่ถ้าท่านผู้ชมจะทำตามก็คือต้องขุดลงไปหกบล็อกนะผมโอเคประมาณนี้ก็วิธีขุดกว้างนะผมทั้งหมดห้าบล็อกนะผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผมห้าบล็อกแล้วความยาวนะผมแปดบล็อกก็คือรวมบล็อกนี้ด้วยนะผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะผมก็ขุดอย่างนี้เลย ขุดปื๊บลงไปนะผมก็อย่าลืมสำคัญนะครับผมลึกจำความลึกนะผมก็คือหกบล็อกพอดีนะผมก็ สมมุติว่าตอนนี้คือเราอยู่ล่างสุดนะผมสมมุติเราอยู่ด้านล่างสุดละอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมวิธีแรกนะผมผมจะแยกเป็นสีเนาะ อ่าผมจะเอาเป็น บล็อกอันนี้ก่อนนะผมเอาสีม่วงก่อนเลยนะผมอ่ะเอาวางตรงกลางเลยนะผมคือไอ้ตัวที่เลขเลขที่สามนะผมหนึ่งสองนะผมก็คืออันที่สามพอดีนะผมก็ ลากมาสี่บล็อกนะผมก็อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่อันที่สี่ตรงนี้นะผมแล้วให้อันที่สี่เนี่ยต่อขึ้นไปอีกสี่บล็อกนะผมก็คืออันที่อันที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะผมและไอ้พวกนี้ก็ทุบทิ้งเลยนะผมเพราะเป็นเอาไว้วัดนั่นเองนะผมอ่ะ เมื่ออันนี้อยู่อันที่สี่แล้วนะผมแล้วก็ทุบหนึ่ง สองด้านกลางนะผมก็หนึ่งกับสามนะผมทุบทุกสองอันนี้นะผมส่วนด้านหลังนี้ไม่ต้องสนใจนะผมด้านหลังนี้มันจะเป็นประมาณห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ รวมอันนี้ก็เป็นห้านะผมก็มันจะไม่เท่ากันนะผม เพราะว่าเราจะเอาด้านนี้เป็นทางเข้าไงนะผมท่านผู้ชมทางเนี้ยทางที่ผมเข้าเนี่ยยืนเนี่ยเป็นทางเข้านะผมโอเค ประมาณนี้ก็ เมื่อเราวางทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะผมก็ให้เราเปลี่ยนจากบล็อกเนี่ยเป็น redstone torch นะผมผมก็เอา redstone torch เนี่ยวางไว้ตรงบล็อกอันที่สองนะผมอย่างนี้ แล้วก็เอา อีกอีกอันนึงนะผมวางตรงหน้านี้นะผมแล้วตรงนี้มันจะดับไปนะผมเนี่ยวางอย่างนี้เห็นไหมนะผม อ่ะแบบนี้นะผมแล้วก็ให้เราเอาเนี่ยบล็อกอะไรก็ได้นะผมวางอย่างนี้ก่อนนะผมแล้วก็ให้เอา sticky piston นะผมวางลงไป นี่จะเป็นรูปหน้าต่างอย่างนี้นะผมก็คือวางลงบล็อกบล็อกที่เราวางเพิ่มไปเมื่อกี้นะผมอย่างนี้แล้วก็วางขึ้นมาอย่างนี้ปื๊ดปื๊ดนะผมมันจะเป็นสามอย่างอย่างนี้นะผมสามบล็อกอย่างนี้นะผมตืดๆอย่างนี้แล้วก็ทุบไอ้บล็อกนี้ทิ้งนะผม อ่ามันจะได้เป็นลวดลายอย่างนี้เลยนะผมเออนี่ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะผมขั้นตอนแรกนะผมประมาณนี้นะผมอ่า นี่เน้นย้ำนะผมว่าทางนี้คือทางเข้านะผมนี่โอเค ก็อันนี้ต่อไปนะผมก็ผมจะใช้เป็นสีเหลืองแล้วกัน อ่ะก็ ให้เอาเอาสีเหลืองเนี่ยผมเอ่อมาวางข้างนี้นะผมวางข้าง redstone torch ด้านล่างนะผมที่เป็นแบบมีแสงไฟออกตรงนี้นะผมฝั่งเอ่อขวามือนะผมขวามือตรงนี้แล้วก็เพิ่มบล็อกขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะผมด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ให้เราใส่ตรงเนี้ยเป็นเอ่อ sticky piston นะผมก็คือวางตรงนี้มันจะอยู่ช่องนี้พอดีนะผมสังเกตดีๆมันอยู่ช่องนี้พอดี sticky piston นะผมตรงนี้แล้วก็วางบล็อกนี่อย่างนี้ทับเข้าไป แล้วก็วางบล็อกต่อเข้าไปด้านหลังอย่างนี้นะผมนี่มันจะได้อย่างนี้พอดีแล้วก็วางบล็อกตรงนี้นะผมนี่มันอาจจะดูแบบเอ้ยท่านผู้ชมบอกวางอะไรเนี่ยเออวางงงๆอะไรแบบนี้ผมก็ ไม่เป็นไรนะผมทำตามไปเลยนะผมนี่เห็นไหมฮะ ช้าๆนะผมช้าๆอ่าประมาณนี้โอเค แล้วก็ให้เราเปลี่ยนจากบล็อกนี้นะผมเป็น redstone repeater นะผมวางทั้งหมดสอง สองตัวนะผมตรงนี้กับตรงนี้นะผมแล้วไม่แล้วตัวนี้ไม่ต้องขยับนะผมขยับแค่ตัวนี้นะผมตัวนี้ขยับแค่หนึ่ง สองนะผมให้มันอยู่เกือบสุดนะผมเกือบสุดโอเคแล้วก็เอ่อผมเอาเอา glass เป็น redstone dust ละกันนะผมอ่ะนี่นะผม อ่ะโอเคทีนี้ครับผมใส่ตรงนี้สองจุดนี้เป็น redstone dust นะผมตรงนี้ไม่ต้องใส่นะผมใส่แค่สองจุดเท่านั้นคือตรงนี้กับตรงนี้นะผมโอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูค่อยๆนะผมค่อยๆ โอเค ดูด้านหน้านะผม อ่าโอเคด้านข้างอีกฝั่งนะผม ประมาณนี้ช้าๆนะผมช้าๆอ่าโอเค โอเคเมื่อได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะผมผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็เอาสีเขียวเนี่ยนะผมมาฝั่งอ่าซ้ายมือนะผมเมื่อเรามาอยู่ด้านหน้านะผมฝั่งซ้ายมือตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้นะผมวางตรงนี้เลยนี่เห็นไหมออกมานะผมต่อออกมาแล้วก็ต่อออกมาตรงนี้นะผมสามบล็อกอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามอย่างนี้นะผมแล้วก็ต่อขึ้นไปนะผมให้เป็นขั้นบันไดอย่างนี้อย่างนี้นะผมอ่าแบบนี้ แล้วก็ วางอีกอันนะผม ไว้บนนี้นี่แค่นี้นะผม นี่สีเขียวมีแค่นี้นะผมตึ๊ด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 แล้วก็ตรงตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้นะผมแล้วก็ให้เราวาง redstone repeater ไว้ตรงนี้นะผมนี่เห็นไหม เห็นไหมคือให้มันชี้ไปทางโน้นนะผมวางให้มันชี้ไปทางโน้นนะผมแล้วก็ คลิกสุดเลยนะผมง้างสุดเลยนี่ง้างสุดเลยแล้วก็ใส่ redstone torch นะผมอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ใส่ด้านล่างตรงนี้นะผมก็คือบล็อกตรงนี้และด้านหลังนั่นเองปึ๊ดเนี่ยครับผมไฟตัวนี้จะดับนะผม แล้วที่สำคัญให้ใส่ปุ่มตรงนี้เลยนะผมอ่าปุ่ม ปิ๊บอ่าปุ่มไว้ตรงนี้นะผมสำคัญมากอืม เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงปุ่มนี้อีกทีนะผมก็ใส่ redstone อุ้ย ใส่ redstone dust นะผมปืดปืดอีกสองอันนะผมให้มันเป็นอย่างนี้โอเคแค่นี้นะผมสีเขียวก็เสร็จแล้วนะผมอ่ะเมื่อวางตรงสีเขียวแล้วพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะผมแล้วก็มาใช้สีฟ้านะผมสีฟ้านี้ผมจะวางตรงนี้นะตรงนี้นะผม เห็นไหมอันแรกเป็นสีม่วงใช่ไหมผมจะวางข้างสีม่วงอย่างนี้นะผมอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้เลยนะผมวางตามเลยอย่างนี้อย่างนี้เราทุบอย่างนี้นี่ครับผมมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะผม นี่ แล้วก็ ล้อมลงมา ล้อมลงมา อ่ะช้าๆนะผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ อ่ะตามนี้นะผมก็คือ อ่าข้างอ่าตอนนี้ยังไม่ต้องกันอ่ะตอนแรกวางตรงนี้นะผมข้างสีม่วงตรงนี้นะผมแต่ตรงนี้จะว่างเอาไว้นะตรงนี้ไม่วางนะผมตรงช่องนี้อ่า ก็วางตรงนี้นะผมแล้วก็วางตามเลยเป็นแนวอย่างนี้อ่ะค่อยๆไหลมานะผมไหลมามาถึงตรงนี้แล้วมันจะมีบล็อกตรงนี้นะผมแล้วก็วางตรงนี้ อ่าเห็นไหมโอเคประมาณนี้แล้วเราก็ ขยับมาอยู่ฝั่งนี้นะผมแล้วก็ให้วางตรงกึ่งกลางนี่พอดีนะผมแล้วก็ มาเว้นตรงนี้ไว้นะผมแล้วก็วางตรงนี้ อ่าตรงนี้นะผมแล้วก็มามาด้านหลังอย่างนี้นะผมแล้วก็วางสองบล็อกหนึ่งสองแล้วก็ทุบด้านล่างออกนะครับผมประมาณนี้เลย โอเคก็ให้เราวาง redstone repeater เลยนะผมทั้งหมดสามตัวหนึ่ง สอง สามนะผมก็ให้ง้างสุดเลยนะผมสองตัวนี้ตัวด้านหลังไม่ต้องทำอะไรมันนะผมก็ง้างสุดเพราะว่ามันจะได้เข้าจังหวะพอดีนะผม ท่านผู้ชมช้าๆนะผมไม่เป็นไรนะผม ค่อยๆทำนะผมผมอาจจะเร็วไปหน่อยอ่ะ ถ้าผมเร็วก็ค่อยๆดูนะผมค่อยๆปรับ slow เอาโอเคนะผมนี่นะผมแล้วก็มาวาง redstone dust ตรงนี้อีกอันนะผมอ่า มันก็ได้แบบประมาณนี้อืมเยี่ยมไปเลย โอเคแล้วตอนนี้สีฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยนะผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะผมอ่าสีส้มนี้เราจะ ต่อจากข้างนี้เลยนะผมต่อจากฝั่งฝั่งเอ่อฝั่งขวามือนะผมอ่ะเมื่อเราอยู่ด้านหน้านะผมฝั่งขวามือตรงนี้นะผม โอเคก็เริ่มวางจากตรงช่องแรกเลยนะผมช่องเดียวกับอันนี้นะผมที่มันลอยตรงนี้บล็อกลอยตรงนี้เลยผมหนึ่งสองแล้วตรงนี้ก็ยกข้ามนะผมให้มันเป็นอย่างนี้นะผม ตรงนี้มันก็จะแบบว่างสองช่องเนาะอ่าแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะว่างไว้นะผมมันจะเป็นแบบเหมือนตัว L อ่ะเออตัวนี้จะว่างไว้ แล้วก็ตรงนี้เราทำลายบล็อกนี้ทิ้งครับผมปาบอย่างนี้นะผม อ่าช้าๆนะผมช้าๆอ่าด้านหน้าขึ้นมาตรงนี้นะผมแล้วก็เป็นตัว L เล็กๆนะผม อ่าตัว L เล็กๆแล้วก็มีปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะผมแล้วก็ วางตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บสองบล็อกนะผมแล้วก็ทำลายบล็อกด้านในออกปึ๊บอย่างนี้นะผมนี่อย่างนี้มันจะได้เป็นหน้าต่างอย่างนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมวาง redstone เลยนะผมก็ก่อนอื่นก็เอา redstone torch มาก่อนนะผมก็วางอย่างนี้ อย่างนี้นะผมเราทำการวาง redstone dust อย่างนี้ผมอย่างนี้ อย่างนี้ นี้นี้ นี้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องนะผมตรงนี้ให้วางเป็น redstone repeater นะผมไม่ต้องขยับอะไรทั้งสิ้นนะผมก็ปล่อยมันไปแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดอย่างนี้นะผมนี่ แค่นี้นะผม อ่ะที่ผมบอกว่าทำไมต้องใช้เป็นเอ่อปุ่ม button ตรงนี้นะผมก็เพราะว่า เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะกลายเป็นจ้อมนะเออมันจะกลายเป็นจุดนะผมเฉยๆนะผมแต่ถ้าเราใส่เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมที่เออปุ่มหรืออะไรก็ได้นะผมที่ทำให้มัน redstone ระบบ redstone ไอเส้น redstone ตัวเนี้ยมันกลายเป็นเส้นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าได้หมดนะผม อ่ะผมจะเป็นปุ่มหรือว่าใครไม่อยากเป็นปุ่มก็สามารถใช้เป็นคันโยกก็ได้นะผมหรือว่าเอ้ยคันโยก ใช้เป็นคันโยกหรือว่าใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่นะผมนี่ขอให้มันเป็นเส้นอย่างนี้นะผมนี่ แค่นั้นแหละนี่ฮะ แต่ผมจะใช้เป็นปุ่มไงครับผมท่านผู้ชม อ่ะ อืมนี่แหละให้มันเป็นเส้นอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเวลาเรากดปุ่มจากด้านในมาถ้าเราถ้าอันนี้มันไม่เป็นเส้นนะผมมันจะมันจะไม่ทำงานอ่ะมันจะเปิดประตูเนี่ยมันจะกลไกมันจะไม่ทำงานนะผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าผู้ชมงงตรงไหนก็สามารถกลับไปดูช้าๆนะผมค่อยๆนะผมช้าๆเพราะมีแค่นี้นะผมอ่า โอเคมีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆครับผมก็เดี๋ยวผมขอวางบล็อกเลยเนาะก็ไอ้พวกนี้ก็เก็บไปครับผมปืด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  อ่าเอาปุ่มมาอีกอันหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะผมผมจะวางเลยนะ อ่าผมจะเริ่มวางจากตรงนี้นะผมอ่าฝั่งซ้ายมือเออฝั่งฝั่งซ้ายมือก่อนแล้วนะผมตืดตืดมันจะไม่เกินตรงนี้นะผมอ่ะ นี่ แล้วเมื่อเราวางบล็อกตรงนี้มันจะงัดขึ้นนะผมอย่างนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะผม นี่ นี่อันนี้ก็วางปิดไปได้เลยนะผมอ่า อืม นี่นะผม อ่าที่สำคัญนะผมตรงนี้ ปุ่มเปิดนะผมก็ ใช้เป็น sticky piston นะผม อ่าวางใต้บล็อกตรงที่เราวางล่าสุดเมื่อกี้นะผมนี่วางอย่างนี้ แล้วก็ใช้เป็น redstone เออ block of redstone นะผมวางอย่างนี้นะผมเพราะว่าเวลาเรากดปุ่มใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะดันลงปื๊ดแล้วระบบ redstone ก็จะทำงานนะผม อ่ะ ปื๊ด อ่าเห็นไหมครับผมอ่าท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมขอวางนี้แป๊บนึง อ่าเดี๋ยวผมวางทับเลยนะผมอ่ะ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอืม นี่ลองกดดูนะผมปืด อ่าเห็นไหมครับผมท่านผู้ชมกลไกมันมีแค่นี้นะผมมันจะดูงงๆหน่อยแต่ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะชินครับมันจะปึ๊บปึ๊บทำประมาณสักสามรอบท่านผู้ชมผมว่าท่านผู้ชมทำได้เลยแหละ เออนี่โคตรเฟี้ยวแล้ววิธีทางออกนะผมก็คือตรงนี้อย่างที่ผมว่านะผมให้มันเป็นเส้นนะผมอ่ะ อ่าวางตรงนี้นะผมให้มันตรงกันนะผมนี่ กดปึ๊ด อ่า นะครับผมอ่าไม่เชื่อลองดูนะผมทำลายออกกด อ่าเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะใส่ปึ๊ด อ่าเนี่ยผมที่สำคัญตรงนี้นะผมตรงนี้นะผมตรงนี้สำคัญมากถ้าไม่ทำเป็นเกียร์สามนะผมเดี๋ยวรู้ก็ก็ตามนั้นนะผมผมแนะนำให้เป็นเกียร์สามนะเออไม่ใช่เกียร์สามดิเกียร์อะไรนะ เกือบสุดอะผมเกือบสุดอะเออ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ครับผม งงตรงไหนค่อยๆทำนะผม อืม โอเคมีแค่นี้นะผม ไอ้ตรงนี้เอ่อแล้วแต่เรานะผมอันนี้ก็คือความไวของที่มันจะลงอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะผมแล้วแต่แต่ผมก็แนะนำให้เอ่อสีทั้งคู่นะผมสุดให้ทั้งคู่นะผมเพราะว่ามันจะมันจะได้พอดีนะผมจังหวะมัน เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะรอแบบค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ย เผื่อเราพลาดขึ้นมา เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะได้พอดีนะผม ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมทำตรงนี้มันถูกฝังอยู่ใต้นี้นะผมอ่าประมาณนี้นี่ งงตัวไหนสามารถกลับไปดูได้เลยนะผมอ่า ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าอันด้านในนี่ก็ทำแบบงงๆหน่อยนะผมอ่าเพราะมันไม่ได้แยกสีไงผมก็เลยเออคิดว่าถ้าสอนว่าผู้ชมนี่ก็ต้องแบบแยกสีหน่อยมันจะได้ไม่งงนะผม อ่ะโอ้ตอนแรกๆผมทำนี่คือแบบผมก็งงเองอ่ะเอองมไปงมมาสุดท้ายก็ได้อยู่ฮะเกือบไปแล้ว นี่ก็เลยต้องแยกสีให้ท่านผู้ชมนะผม โอเค ประมาณนี้ผมลองกดอีกที ปืด อ่า กดออกปืด อ่าประมาณนี้นะผมก็จบการสอนแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะผมก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่สนใจการสร้างสิ่งต่างๆสามารถเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับเออถ้าผมพูดอะไรไม่ดีตรงไหนหรือว่าพูดพลาดตรงไหนก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมงามงามเนาะ